สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพานุชนาถยอดกระโทกนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ ปฏิบัติงานอยู่ที่รพสตศรีถ้อยค่ะ อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะ หน่วยบริการของเราจะรับผิดชอบทั้งหมด สิบสอง หมู่บ้านนะคะ หน้าที่หลักๆของรพสตนะคะ ก็คือการดำเนินงานบริการให้แก่ประชาชนทั้งสี่มิติ คือการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสุขภาพนะคะ ตลอดจนการเสริมสร้างสุขภาพของประชาชนนะคะ ปีนี้ทางรพสตของเราได้รับการจ้างงานจำนวนหนึ่งคนก็คือพี่จันเพ็ญเถื่อนแท้ค่ะ ทำงานในตำแหน่งแม่บ้านนะคะ ก่อนที่จะมีพี่จันเพ็ญเถื่อนแท้ก็คือด้วยภาระงานหลักๆของรพสตคือมีมากนะคะ ก็คือ แต่ก็ต้องแบ่งงานไปทำงานในตำแหน่งแม่บ้านนะคะ ให้พนักงานบริการช่วยกันทำค่ะ คือคือจะไม่มีตำแหน่งแม่บ้านประจำอยู่ที่รพสตนะคะ ก็จะทำให้ด้วยภาระงานที่หนัก อาจจะทำให้รพสตอาจจะไม่ได้มีความสะอาด หรือว่าการบริการประชาชนอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้นะคะ หลังจากที่มีพี่จันเพญมาคือพี่จันเพญได้รับรับในตำแหน่งแม่บ้าน คือทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ของรพสตนะคะ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานก็คือทำให้หน่วยงานมีความสะอาดน่าอยู่สบายตาเป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ ทำให้ผู้ที่มาติดต่อหรือผู้มารับบริการของรพสตเราเนี่ย มีความประทับใจในการรับบริการนะคะ มีความสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ ช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้มากนะคะ ทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในภารกิจหลักได้ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นงานของผู้พิการเนี่ยก็เลยมีความมีประโยชน์และมีคุณค่าต่อหน่วยงานของเราเป็นอย่างมากนะคะสำหรับแนวทางที่เราจะ พัฒนาศักยภาพของผู้พิการก็คือพี่จันเพญเนี่ยในอนาคตก็คือทางรพสตศรีถ้อยมีแผนว่าจะฝึกทักษะของพี่จันเพญในการส่งเสริมสุขภาพมากขึ้น การลงออกชุมชนมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นช่วยกันป้องกันไข้เลือดออกออกออกชุมชนพร้อมกับอสม หรือว่ามีการคัดกรองโรค เช่นโรคเบาหวานหรือว่าความดันโลหิต คือคือคือมาช่วยในสถานบริการได้มากขึ้นนะคะ ณ จุดคัดกรอง เช่นชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดความดันในวันคลินิกต่างๆค่ะ เช่นวันคลินิกเด็กดี หรือว่าวันที่จ่ายยาเบาหวานความดันเป็นต้นนะคะ การลงลงพื้นที่ในชุมชนก็มีการเพิ่มมากขึ้นค่ะ ให้พี่จันเพญได้ลงเข้าไปปฏิบัติงานเพิ่มขึ้นค่ะ เป็นการพัฒนาศักยภาพของพี่จันเพญนะคะ สำหรับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่จันเพญแนะนำตัวนะคะ แล้วก็ ดูว่าพี่จันเพญทำงานอะไรบ้าง มี มีการใช้ชีวิตยังไงบ้างหลังจากได้รับการจ้างงานนะคะพี่จันเพนแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางจันเพ็ญเถื่อนแท้ ได้รับการจ้างงาน มาตราสามห้า ความพิการทางด้านการเคลื่อนไหว รับตำแหน่งแม่บ้านค่ะ ก่อนก่อนได้รับการจ้างงานดิฉันเคยรับจ้าง รับจ้างรายวัน วันไหนมีไม่มีงานก็ไม่มีเงิน เพราะรายจ่ายมันเยอะ หลังได้งาน หลังได้งานชีวิตดิฉันดีขึ้น มีเงินเก็บ เป็น เสาหลักของครอบครัวได้ สุขภาพร่างกายของดิฉันก็แข็งแรงดีค่ะ เพราะดิฉันออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันผ่านโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ค่ะ ดิฉันตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงานให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ สนับสนุน <coughs> เจ้าหน้าที่ในการทำงานที่ไม่ใช่งานหลักของเจ้าหน้าที่ค่ะ ดิฉันขอขอบคุณบริษัท ฟูจิ กูเมครีเอชั่น จำกัดที่สนับสนุนให้คนพิการมีงานทำ จ้างคนพิการมีงานมีงานทำค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณพ่อ ผู้อำนวยการรพสตศรีถ้อย ที่ให้ดิฉันได้เข้ามาทำงาน
รพสตสีถ้อยกับพี่จันเพนนะคะ ก็ขอขอบคุณบริษัท ฟูจิกูเมครีเอชั่นจำกัดนะคะ ที่ได้สนับสนุนการจ้างงานของผู้พิการเข้ามานะคะทำให้เกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานเป็นอย่างมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ